รู้ไหมครับว่ามนุษย์เราส่วนใหญ่ทุกคนเนี่ยนะครับมักจะได้เรียนรู้เรื่องของการเงินว่ามันสำคัญยังไง ต่อเมื่อเขาพลาดเรื่องของการเงินตรงนั้นไปแล้ว แล้วมันมักจะเป็นการพลาดที่ใหญ่หลวง เป็นการพลาดที่ยากเกินกว่าจะกู้คืนกลับมาได้แล้ว คนส่วนใหญ่เป็นแบบนี้ ตัวผมเองก็เป็นอย่างนั้นเช่นเดียวกัน หลายครั้งเรารู้อยู่แล้วว่าเราควรระวังเรื่องอะไร แต่เราก็ละเลยมันจนเราพลาดในเรื่องเรื่องนั้น แต่มันมีอยู่เรื่องหนึ่งครับที่มันไม่จำเป็นต้องรอให้ผมเนี่ยพลาดกับตัว เพราะว่าผมนะครับกับครอบครัวผมเคยผ่านประสบการณ์นี้มาแล้ว ซึ่งประสบการณ์นั้นก็คือการล้มละลายครับ คลิปเนี้ยผมอยากจะมาแชร์เรื่องราวส่วนตัวส่วนตัวนะครับที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวผมนะครับที่ครอบครัวผมได้ไปเจอมาแล้วก็ได้เรียนรู้นะครับ ซึ่งการล้มละลายในที่นี้นะครับผมจะใช้คำว่าชีวิตล้มละลายนะครับก็คือการที่ครอบครัวผมเนี่ยนะครับมีการทำธุรกิจแล้วก็ทำธุรกิจต่อไม่ไหวธุรกิจล้ม มีหนี้สินเยอะจนจ่ายไม่ไหวต้องขายทรัพย์สินออกเริ่มต้นจากศูนย์ใหม่ฉะนั้นครับผมได้เรียนรู้อะไรบ้างจากเรื่องราวเรื่องราวนี้ในวันที่ครอบครัวล้มละลายนะครับผมได้เรียนรู้อะไรและผมก็เชื่อว่าถ้าเกิดคุณฟังจนจบเนี่ยคุณจะมีความคิดต่อธุรกิจต่อมุมมองของการใช้เงินและมุมมองของความสุขในการใช้ชีวิตที่แตกต่างจากเดิมอย่างแน่นอนนะครับไม่มากก็น้อยดังนั้นเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแชร์นะครับว่าผมได้เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้บ้างซึ่งเรื่องราวนี้ครับเป็นเรื่องราวของคุณพ่อผมนะครับที่พ่อผมเจอมาแล้วในระหว่างที่เจอนะครับผมก็อยู่ในทุกช่วงเวลาใน moment นั้นด้วยซ้ำนะครับผมก็จะจำ detail ทุกอย่างได้แม่นยำในขณะที่ตัวเองยังเป็นเด็กอยู่นะครับพอโตขึ้นมาผ่านเรื่องราวนั้นมาปุ๊บจนโตเนี่ยเป็นวัยรุ่นอย่างเงี้ยนะครับแล้วมองย้อนกลับไปแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรต่างๆมากมายจากเรื่องราวนี้นะครับฉะนั้นจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันอย่างแรกครับทำอาหารอร่อยไม่ได้แบบว่าจะเปิดร้านอาหารแล้วรอดหลายคนมักจะคิดว่าเฮ้ยทำอาหารได้ดีทำอาหารอร่อยแสดงว่าเปิดร้านอาหารต้องรอดแน่คนต้องมากินมันไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปการที่คุณทำอาหารได้อร่อยมันไม่ได้แปลว่าคุณจะสามารถเปิดร้านอาหารแล้วบริหารจัดการร้านอาหารให้รอดได้มันคนละ skill เลยครับ skill ในการปรุงอาหาร skill ในการทำอาหารกับ skill ในการบริหารคนละเรื่องกันเลยครับนึกออกปะการที่คนคนหนึ่งจะสามารถทำธุรกิจได้นะมีหลากหลาย skill มากนะครับเช่นการตลาดการขายหรือถ้าเกิดคุณมีลูกน้องการนำคนก็ต้องเป็นอีกหนึ่ง skill การบริหารจัดการต้นทุนและการบริหารจัดการการเงินซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับมันประกอบรวมกันจนกลายเป็นธุรกิจทำอาหารอย่างเดียวไม่พอนะครับ skill นี้อย่างเดียวไม่พอคุณพ่อผมเนี่ยนะครับในช่วงนั้นเนี่ยนะครับเขาเปิดบริษัทที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการซ่อมรถโฟล์คลิฟต์พ่อผมเป็นช่างที่เก่งมากๆนะครับพ่อนี่โอ้โหเป็นช่างที่ผมรู้สึกนะว่าให้เขาซ่อมอะไรเขาก็ซ่อมได้ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับซ่อมรถใหญ่นะครับเป็นพวกรถเก๋งธรรมดารถโฟล์คลิฟต์อะไรอย่างนี้เขาซ่อมได้หมดนะครับคือพ่อผมเป็นคนที่เก่งมากๆนะครับเรียกว่าเป็น expert ในเรื่องของการแบบซ่อมนู่นซ่อมนั่นซ่อมนี่โดยเฉพาะรถยนต์โอ้โหเก่งมากนะครับแต่พ่อผมเป็นช่างที่เก่งนะครับ แต่เขาอาจจะไม่ได้เป็น นักบริหารหรือนักธุรกิจที่เก่งขนาดนั้น นั่นจึงทำให้หลาย ๆ ครั้งเขาละเลยตัวเลขหลายตัวเลขที่ควรจะดู ละเลยเรื่องของงบการเงินละเลยในเรื่องของการทำการตลาดว่าเอ้ยจะทำยังไงให้มันแบบไปรอดต่อได้นะครับ ซึ่งพอมันไปไม่รอดมันก็ล้ม แล้วพอมันล้มปุ๊บทุกอย่างก็เจ๊ง ดังนั้นนะครับ สิ่งนี้มันเลยจึงเป็นบทเรียนให้กับผมนะครับว่าการที่เราเห็นคนคนหนึ่งช่ำชองในเรื่องใดมากๆเนี่ยนะครับ ไม่ได้แปลว่าพอเขาหยิบตรงนั้นมาทำเป็นธุรกิจจริง ๆ มันจะสามารถไปต่อได้แบบระยะยาว นึกออกใช่ไหมครับ ดังนั้น นี่คือสิ่งแรกที่ผมได้เรียนรู้ครับ ก็คือทำอาหารอร่อย ไม่ได้แปลว่าจะเปิดร้านอาหารแล้วรอดได้ อย่างที่สองครับคือเงินสำรองฉุกเฉินสำคัญกว่าที่คุณคิด หลายคนนะครับผ่านช่วงระยะเวลาของโควิดมาแล้ว ทุกคนรู้หมดครับว่าเงินสำรองฉุกเฉินสำคัญสำรองฉุกเฉินสำคัญ แต่ณตอนนี้มีกี่คนกันที่มีเงินสำรองฉุกเฉิน คุณมีหรือยังครับ ผมเชื่อว่ายัง หรือถ้าเกิดมีแล้วเยี่ยมสุดยอดนะครับ นั่นแหละครับ ผมเลยอยากจะมาแชร์เรื่องราวนี้ต่อก็คือในช่วงที่บ้านผมล้มอะครับ สิ่งหนึ่งเลยนะที่ทำให้เราสามารถพยุงกันขึ้นมาได้ คือเงินสำรองฉุกเฉิน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเนาะมันชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าสำรองฉุกเฉิน ดังนั้นนะครับเป็นตายร้ายดียังไงครับตอนตอนนั้นคือเราไม่ได้อยู่บ้านหลังเดิมแล้วแต่เรายังมีเงินสำรองฉุกเฉิน เรายังสามารถหาที่เช่าใหม่อยู่ได้ เรายังสามารถมีข้าวกินได้ ไม่ว่าชีวิตจะย่ำแย่ขนาดไหน ไม่ว่าชีวิตจะทรหดขนาดไหนก็ตามแต่ แต่อย่างน้อยเรายังมีที่อยู่ เรายังมีกิน และชีวิตยังดำเนินต่อไปได้ และพอชีวิตมันยังดำเนินต่อไปได้ เราจะมีแรงใจ แรงกายในการคิดต่อไปว่า เฮ้ย จะเอายังไงกับปัญหาที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่ จะแก้ไขปัญหานี้ยังไง จะปรับตัวกันยังไง จะหาเงินใหม่ยังไง ฉะนั้นครับ เงินสำรองฉุกเฉินสำคัญมาก ดังนั้นนะครับ อย่ารอเจอผลกระทบหนักๆ เหมือนตอนช่วงโควิดก่อน แล้วค่อยมาให้ความสำคัญกับเรื่องของเงินสำรองฉุกเฉิน และอันนี้ในมุมมองส่วนตัวนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าเงินสำรองฉุกเฉินตามกฎเกณฑ์นะครับ ที่เราเรียนเรื่องของการเงินมาเขาก็จะบอกว่าเงินสำรองฉุกเฉินเนี่ยถ้าจะให้ดีนะขั้นต่ำเนี่ยต้องมีอยู่สามเดือน แต่ถ้าเกิดจะให้แบบดีมากๆเนี่ยกำลังสวยๆเนี่ยคือต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินขั้นต่ำหกเดือน แต่อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เขาบอกกันมาว่าเอ้ยมันควรมี สามถึงหก เดือน แต่ผมมีความรู้สึกความคิดเห็นส่วนตัวนะ ปัจจุบันเนี้ยสามเดือนไม่พอละ อย่างน้อยนะ ผมมีความรู้สึกว่าต้องหกเดือนถึงหนึ่งปี น่าจะกำลังดีนะครับ เพราะว่า ทุกคนก็เห็นนะว่าในยุคปัจจุบันหรือเนี่ยปัจจุบันที่เรากำลังเผชิญหน้ากันอยู่เนี่ยนะครับโอ้มันมีความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจทางการเมืองทางอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับฉะนั้น ถ้าเกิดสมมุติเป็นไปได้นะครับ เงินสำรองฉุกเฉินหกเดือนถึงหนึ่งปีผมรู้สึกว่ามันกำลังดีนะครับกำลังเซฟเนาะซึ่งผมเองก็ยังไม่สามารถทำได้กำลังพยายามทำอยู่เหมือนกันนะฮะ อย่างต่อมาครับอย่างที่สามสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ก็คือมีความรู้ติดตัวไว้ยังไงก็รอดครับหลายคนมักจะมี ชุดความคิดนะครับ ยิ่งในสมัยเนี้ยมักจะมีความคิดว่าเฮ้ยเป็นเป็ดยังไงก็ดีกว่า มีโอกาสหลากหลายกว่า ซึ่งผมไม่เถียงเลยนะครับ การเป็นเป็ดมีโอกาสที่จะทำให้เราสามารถดิ้นรนได้มากกว่า เวลาล้มไปปุ๊บสามารถไปทำอาชีพอื่นได้ มี skill อื่นนะครับ แต่เชื่อผมไหมว่า อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัว ยังไงก็ตามแต่ คุณ expert ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเอาไว้ ก็ยังดีกว่า สู้คุณ expert เรื่องใดเรื่องหนึ่งแบบจริง ๆ จังๆ ในเรื่องนั้น แล้วมี skill อื่นๆ ควบคู่กันไปด้วย ดีกว่าอุ่นใจกว่า เพราะในยุคปัจจุบันนะครับ มีสิ่งสิ่งหนึ่งที่มาแทนมนุษย์เป็ดอย่างเราๆได้เยอะมาก สิ่งนั้นเรียกว่า เอ ไอ ดังนั้นนะครับ เราไม่มีวันรู้เลยครับว่าไอ้ความเป็นเป็ดของเราเนี่ยมันจะยังใช้ได้อยู่มากน้อยแค่ไหน หรือความรู้ของ เอ ไอ แม่งนำเราไปแล้วเราไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณยังเป็น expert ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่ เอ ไอ มันเป็นเป็ด เอ ไอ มันยังไม่สามารถไปสุดได้ หรือถ้าเกิดคุณเป็น expert ให้ เอ ไอ ทำ research ข้อมูลอะไรมาสักอย่างหนึ่งแล้วคุณเป็น expert คุณเก่งกว่ามัน คุณก็จะเห็นว่าไอ้ที่มันทำมามันไม่ถูก ฉะนั้นโอกาสรอดก็จะเยอะกว่า แล้วในช่วงระยะเวลาที่ครอบครัวผมล้มใช่ไหมครับ สิ่งหนึ่งครับที่ทำให้ครอบครัวผมกลับมา ก็คือทักษะเรื่องของการซ่อม ทักษะเรื่องของการช่างของพ่อ ซึ่งผมบอกแล้วพ่อผมเป็นช่างได้เก่งมาก นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าเขาจึงสามารถกลับมาตั้งเนื้อตั้งตัว แล้วสามารถกลับมาตั้งหลักอยู่ได้ ฉะนั้นครับมีความรู้ติดตัวไว้ยังไงก็รอด ยิ่งเป็นความรู้ที่เรา expert มากแค่ไหน เรายิ่งสามารถเรียกเก็บเงินได้มากเท่านั้น แล้วคุณจะเหมือนมีตาข่ายบางอย่างรองรับชีวิตคุณเอาไว้นึกออกปะอย่างต่อมาครับ อย่างที่สี่ ถ้ารู้ว่าชนะเกมนี้ไม่ได้ ก็ยอมแพ้ไปเลย หลายครั้งครับ เรามักจะชอบรักษาฟอร์ม ชอบไม่อยากแพ้ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ ตัวเราเองเจ็บหนักมากกว่าเดิม มันเป็นปกติมากนะครับ สมมติเราทำธุรกิจ ยิ่งเราทำธุรกิจด้วยนะ เราจะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ธุรกิจเนี่ยมันไปรอดต่อ มันสามารถไปต่อได้ และจะพยายามหาหนทางเยอะแยะมากมาย แต่ท้ายสุดครับ ถ้าเกิดสมมติคุณวิเคราะห์เกมออกมาแล้วอะว่ายื้อไปทำไปยังไงก็ไม่รอด พยายามเอาเงินมาลงทุนแค่ไหนก็ตามแต่ พยายามยื้อแค่ไหนก็ตามแต่ ก็เห็นปลายทางแล้วว่ามันไม่สามารถที่จะมีประตูบานไหนที่เป็นโอกาสให้เราสามารถรอดพ้นออกไปจากเกมนี้ได้เลย ถ้าเกิดรู้ว่าไม่รอด ยอมแพ้ไปเลยครับ เมื่อเราตรวจสอบความเป็นไปได้ที่เราจะกลับมาแล้ว แต่เราไม่เห็นความเป็นไปได้เลยที่ธุรกิจเราหรือชีวิตเรามันจะสามารถที่จะแบบกลับมาได้แบบปกติอะการยอมแพ้ไม่ใช่เรื่องที่น่าอายครับ ในช่วงระยะเวลานั้นครับ ผมจำได้เลยคุณพ่อผมต้องไปกู้เงินจากแหล่งอื่นมา เพื่อเอาเงินก้อนนั้นมาจ่ายลูกน้อง ซึ่งสิ่งนี้มันไม่ได้เป็นการกู้มาเพื่อเอามาลงทุนอีกตั้งหนึ่งแล้วพัฒนา service พัฒนาบริการหรือพัฒนาอะไรบางอย่างเพื่อให้ธุรกิจไปต่อได้ แต่เป็นการกู้มาเพื่อจ่ายลูกน้อง ดังนั้นนะครับมันเริ่มเห็นเค้าโครงอะไรบางอย่างว่าเฮ้ยเริ่มแย่ละ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าณตอนนั้นคุณพ่อตัดสินใจที่จะแบบโอเค รีบปิดจบเกมนี้ให้เร็วที่สุดก็อาจจะไม่ได้เจ็บหนักขนาดนี้ถ้าเกิดเรารู้ว่าเราไม่สามารถชนะเกมนี้ได้เรายอมแพ้ไปเลยครับมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่ผมรู้สึกชอบมากและเป็นตัวอย่างของเคสนี้ได้ดีอย่างมากๆคือ เรื่องราวของโค้ชหนุ่มผมเคยนั่งฟังเรื่องราวของโค้ชหนุ่มก่อนที่เขาจะมาเป็นโค้ชหนุ่มแบบในทุกวันนี้นะครับว่าในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับคือโค้ชหนุ่มเขาต้อง รับช่วงต่อนะครับในการผ่อนบ้านจากครอบครัวไปเซ็นสัญญามาเป็นชื่อของตัวเองแล้วก็ใช้ชื่อตัวเองผ่อนบ้านต่อผ่อนไปเรื่อยๆครับแรกๆก็ไหวแต่พอผ่อนไปสักพักหนึ่งก็เริ่มไม่ไหวพอเริ่มไม่ไหวปุ๊บก็เริ่มไม่ผ่อน เสร็จแล้ว พอมันเริ่มผ่อนไม่ไหวปุ๊บโค้ชหนุ่มก็เดินเข้าไปหาธนาคารตรงๆแล้วก็บอกว่าเอ้ยผมผ่อนไม่ไหวละคุณยึดไปเลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับธนาคารบอกว่าเราอยากได้เงินเราคืนเราไม่ได้อยากได้บ้านคุณ ดังนั้นวิธีในการแก้ไขปัญหาณตอนนั้นก็คือเอาบ้านของโค้ชหนุ่มที่รับช่วงต่อมาเอาไปขายครับ เอาไปขายเสร็จปุ๊บ ได้เงินมาเอาเงินไปคืนให้กับธนาคารคืนเสร็จปุ๊บเหลือกำไรสมมุติว่าขายได้สองล้านเอาไปคืนล้านเจ็ดเหลืออีก สามแสน เอาไปตั้งตัว เอาไปเช่าบ้านเอาไปตั้งต้นชีวิตใหม่ดังนั้นครับถ้าเกิดเรารู้แล้วว่าเราไม่สามารถชนะในเกมนี้ได้หาหนทางในการยอมแพ้หาทางเลือกที่ดีที่สุดที่เราจะแพ้แล้วเลือกทางนั้นดีกว่าดีกว่ายื้อไปเรื่อยๆแล้วเจ็บหนักมากกว่าเดิม นึกออกใช่ไหมครับอย่างต่อมาครับอย่างที่ห้ารายรับรายจ่ายเป็นสิ่งที่สำคัญมากแต่คนส่วนใหญ่ละเลย เวลาที่เราไปตรวจสุขภาพครับ หมอก็จะให้ไปตรวจสุขภาพมาเนาะ แล้วเราก็จะนั่งฟังหมอว่าเราต้องปรับปรุงอะไรบ้าง ร่างกายเราควรปรับอะไรเราควรทำอะไรเพิ่มเพื่อให้ร่างกายกลับมาสมดุลเหมือนเดิมนะครับจะได้รักษาร่างกายซ่อมแซมได้ เราดูใบตรวจสุขภาพแล้วฟังว่าเราควรปรับอย่างไร ฉันใดฉันนั้นครับเรื่องของการเงินก็เช่นเดียวกันรายรับรายจ่ายเปรียบเสมือนกับใบแจ้งสุขภาพคุณว่าคุณมีสุขภาพยังไงแต่มันเป็นสุขภาพทางด้านการเงินฉะนั้นนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไม่ดูสุขภาพการเงินของคุณคุณก็ไม่รู้ว่าคุณบกพร่องตรงไหนคุณใช้จ่ายอะไรเกินไปหรือเปล่าหรือรายรับมันน้อยลงมากแค่ไหนรายจ่ายอะไรบ้างที่มันไม่จำเป็นแล้วมันยังคงออกไปอย่างเรื่อยๆสามารถลดตรงนั้นได้ไหมถ้าเกิดสมมุติคุณไม่สามารถมองเห็นภาพตรงนี้ได้แบบชัดเจนคุณก็จะไม่รู้ว่าคุณใช้จ่ายไปกับอะไรบ้างรายจ่ายมันหายไปกับอะไรบ้างรายรับเรามีเท่าไหร่ มันสอดคล้องหรือไม่สอดคล้องถ้าเกิดปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปสุขภาพการเงินเราจะเป็นยังไงดังนั้นนะครับเรื่องของรายรับรายจ่ายสำคัญมากเราควรเช็คมันอย่างสม่ำเสมอเช็คมันอย่างเรื่อยๆมันอาจจะเป็นอะไรที่น่าเบื่อนะรายรับรายจ่ายเงินเข้าเงินออกแต่มันเป็นเบสิกพื้นฐานที่จะทำให้ตัวเราเองรู้ว่าเรากำลังใช้จ่ายกับอะไรอยู่เราต้องปรับอะไรไหมเราต้องเพิ่มอะไรไหม มันจะเป็นตัวคาดการณ์สุขภาพการเงินในปัจจุบันแล้วคาดการณ์การเงินในอนาคตเราได้แล้วเราจะได้ปรับตัวทัน อย่างที่หกครับ ความสุขไม่ใช่สิ่งของครับ แต่มันคือความสัมพันธ์ ผมไม่ได้บอกนะครับว่าการมีของดีๆมันไม่ดี การที่เรามีของดี มีที่อยู่ดีๆ ยังไงก็ดีกว่าอยู่แล้วครับ แต่ผมอยากจะสื่อสารให้ทุกคนได้รับรู้ว่าความสุขมันไม่ได้มาจากสิ่งของอย่างเดียวครับ ในช่วงระยะเวลาที่บ้านผมล้มใช่ไหมครับ เอ่อ เราต้องย้ายที่อยู่ เราต้องไปเช่าเขาอยู่ เรา อ่า ลำบากมากขึ้น เราไม่ได้สบายเหมือนเดิม เราต้องปรับตัวกันเยอะมากขึ้น แต่เชื่อไหมครับ ผมไม่เคยต้องรู้สึกว่าต้องเป็นเด็กมีปัญหา ต้องเกเรตีคนนั้น ไม่เอาเรียน ไม่เคยรู้สึกว่ากูต้องเป็นเด็กมีปัญหา ไม่เคยรู้สึกอย่างนั้นเลย กลับกันครับ พ่อกับแม่ทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีมาก เขาทำให้ผมได้เรียนรู้ว่าบ้านไม่ใช่บ้านแบบหลัง แต่บ้านคือความสัมพันธ์ บ้านคือพ่อกับแม่ อยู่ที่ไหนก็เป็นบ้าน ผมไม่เคยรู้สึกเลยว่าผมต้องเป็นเด็กเกเรนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารและอยากจะแชร์ในมุมนี้ก็คือความสุขมันไม่ได้มาจากวัตถุครับ แต่มันมาจากคุณภาพของความสัมพันธ์ ไม่ว่าความสัมพันธ์ใดก็ตามแต่ครอบครัวแบบผมพ่อแม่นะครับ หรือความสัมพันธ์แบบเพื่อน ความสัมพันธ์แบบแฟน ความสัมพันธ์กับคนที่ทำงาน ถ้าเกิดสมมติความสัมพันธ์คนที่ทำงาน เรากับเขามันไปด้วยกันมันดีด้วยกัน ก็ดีมีความสุขนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดความสัมพันธ์มันลื่น ทุกอย่างในชีวิตจะลื่น แล้วเราจะมีกำลังใจกำลังกายในการกลับมาสู้อุปสรรคต่างๆที่เรากำลังเจอ และอย่างที่เจ็ดครับ อย่างสุดท้าย ชีวิตเริ่มใหม่ได้เสมอ ถึงวันนี้นะ คุณจะเจอปัญหาร้อยแปดพันอย่าง คุณจะเจอชีวิตที่มันแย่ เจอความเฮงซวยของโลก เจอคนไม่ดี ล้มเหลวอะไรมาก็ตามแต่ครับ กลับมานอน ถ้าเกิดคุณยังตื่นขึ้นมาได้ คุณมีโอกาสในการแก้ตัว ชีวิตเราเริ่มใหม่ได้เสมอ แล้วคนที่ทำบทเรียนตรงนี้ให้ผมเห็นอย่างเป็นรูปธรรมชัดเจนมากที่สุดก็คือคุณพ่อผมเนี่ยแหละ ก็คือเขาแสดงให้เห็นว่าถึงเขาจะล้ม แต่เขาไม่ยอม เขาสู้ต่อ แล้วชีวิตมันเริ่มใหม่ได้เสมอครับ แล้วเราก็ค่อยๆกลับมาจากเดิมใช่ไหมข้อที่แล้วที่ผมบอกว่าความสุขมันไม่ได้อยู่กับวัตถุ เราก็เริ่มกลับมามีสิ่งของ เริ่มกลับมาสร้างเนื้อสร้างตัว เริ่มกลับมาสร้างตัวได้ มันก็เริ่มกลับมาได้เรื่อยๆครับ อาจจะไม่ได้แบบพุ่งปี๊ด แต่มันก็ค่อยๆกลับมา ดังนั้นครับ ชีวิตเริ่มใหม่ได้เสมอ อย่ากลัวเวลาที่เราล้ม อย่ากลัวเวลาที่เราพลาด เริ่มต้นใหม่กันนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ที่ผมได้เรียนรู้นะครับ เจ็ด อย่างในตอนที่ครอบครัวผมล้มละลายนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับ ชีวิตผมในปัจจุบัน อันนี้อัปเดตสักนิดหนึ่งนะครับ ในปัจจุบันนี้คุณพ่อผมเสียแล้วนะครับ แล้วคุณแม่ก็ทำงานแบบปกตินะครับ ผมก็ทำงานนี่แหละเป็นอินฟู ทำคอนเทนต์ ทำสื่อนะครับ ขายของนะครับ ทำ dropship ทำ digital product นะครับ ก็กำลังทำงานด้านนี้อยู่นะครับ แล้วก็มีชีวิตที่ happy ปกตินะครับ ฉะนั้นก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่เป็นในอดีตเนาะ เป็นตัวผมที่มองกลับไปในอดีต แล้วผมได้เรียนรู้ เรื่องราวมากมายนะครับ จากอดีตที่เคยเจอนะครับ แล้วก็กลั่นออกมาเป็นความรู้นะครับ ที่ผมส่งต่อให้กับทุกๆคนที่กำลังดูอยู่นะครับ ก็หวังว่า เพื่อนๆพี่ๆทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้กันไปไม่มากก็น้อยนะครับผมว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าใครชอบคลิปอะไรแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย